สวัสดีจ้า วันนี้ยายจะมาเล่าเรื่องผีกระสือทางภาคใต้ให้ฟัง จากประสบการณ์ของยายนะ จากประสบการณ์ของยาย คือวันนั้นอะ ยายอยู่ป หกกันแหละ เมื่อคืนอะป้าลืม ป้าลืมแล้วมีตากผ้าไว้สองสามผืนข้างล่างอะ เป็นผ้าผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่ง แล้วก็อีกเครื่องแบบของลุงอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าไม่ได้ไปตากไว้ข้างนอกนะแขวนไว้ใต้ถุน เพราะว่าบ้านพักตำรวจมันมันจะมีเป็นบ้านสองชั้นไงข้างล่างจอดรถ แต่ทีนี้ลุงอ่ะแกไม่ได้มีรถยนต์นะแกมีรถเครื่องเก่าๆอยู่คันหนึ่งมันก็มีที่ว่าง แล้วป้าก็เลยเอาเชือกไปขึงไว้ทำราวตากผ้า แล้วแล้วคืนนั้นก็ไม่ได้เก็บผ้าสองสามผืนพอตอนเช้า ป้าก็ใช้ยาย ลูกสาวลูกสาวลูกสาวลงไปเก็บผ้าเช็ดตัวให้ลุงที่ที่เดี๋ยวลุงอาบน้ำ เล็กคืนป้าลืมเก็บ ยายแต่งแต่งตัวเสร็จแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวลุงอาบน้ำเสร็จลุงแต่งตัวแล้วลุงก็จะไปส่งยายด้วยไง ยายก็เลย เดินลงไป เดินลงไปจากบันไดชั้นสองอ่ะ เพราะบ้านพักมันมีสองชั้นเนาะ ยายก็เดินลงไป แล้วก็ไปเอาผ้า ไปเอาผ้าในโรงรถอ่ะ แต่นี้มันมีมันมีเป็นเหมือนกับมันมีมันเป็นเลือดสีจางๆก็เป็นเลือดอะไรมองแป๊บเดียวก็รู้ว่าเป็นเลือด มีอยู่เป็นดวงดวงอยู่สองสามดวงเหมือนกับว่าเอาเอาอะไรมาป้าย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 ไว้สามสี่จุดเอาเลือดมาป้ายไว้สามสี่จุดเป็นประมาณนั้นเลย ยายก็เลยตะโกนขึ้นไปบอกป้า ป้า มันเหมือนมีเลือดมีอะไรเลยสกปรกทั้งนั้นเลยจะเอาไหม ยายก็บอกนะป้าที่ไหนผ้าซักไว้เมื่อคืนมันจะมีเลือดได้ยังไงมันจะสกปรกได้ยังไงเอาขึ้นมาดูสิ ยายก็ถามป้าไปเก็บหมดไหมป้าก็บอกว่าเอามาหมดเลยยายก็หอบขึ้นไป ยายก็หอบขึ้นไปหมดเลยนะอ่ายายก็หอบขึ้นไปหมดเลย พอทีนี้ พอป้าก็เลยไปเอาเอาผืนผ้าเช็ดตัวของของลุงอะ มาดูเฮ้ยเลือดมันมาจากไหนวะเลือดมันมาจากไหน ก็เลยป้าบอกว่าเฮ้ยเลือดมันมาจากไหนพอดีลุงอะออกมาจากห้องน้ำก็มาเอาผ้าเช็ดตัวจากป้า ป้าก็เลยบอกมันเช็ดไม่ได้พี่เออ เลือดถังเพ่เลย เลือดมันมาจากไหน เลือดประจำเดือนเปล่า แต่ลุงมาถามป้า ป้าบอกเออก็ไม่ได้มีประจำเดือนแล้วก็ไม่เคยใช้เช็ดเลยผ้ามันคนละผืนกันมันจะมันจะเช็ดได้ไงแล้วก็ไม่บ้าพอที่จะเอาไปเช็ดประจำเดือนป้าก็ว่าลุงนะ ลุงก็เลยว่าไหนมาเลยดิ ป้าก็ส่งให้ลุงแล้วมันเหมือนกับว่าเป็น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 เหมือนอ่าเหมือนเราเช็ดปากกระชากไปอ่ามันเป็นรูปแบบนั้นเลย ลุงก็บอกว่าอ่ะ เหมือนกับกลาเช็ดปากเลยแล้วคืนน้องตากไว้ไหน น้องเอาผ้านี่ไปพาดไว้ถึงไหนไปตากไว้ถึงไหน ป้าก็บอกว่า ตากไว้ข้างล่างไงในโรงรถไง ผ้าซักไว้แล้วไงก็เลยมันยังไม่แห้งเมื่อคืนน่ะตอนเย็นน่ะเก็บแล้วมันยังไม่แห้งมันยังหมาดๆอยู่เพราะป้าเขาไม่มีเครื่องซักผ้าไง สมัยก่อนน้อยมากจะมีเครื่องซักผ้า แล้วก็เลยเอามาตากไว้ในโรงรถป้าบอก อ่ะ ส่งใส่กลามาเช็ดปากแล้วเล่นน้องเออ ไอ้ไรแถวนี้มีกลากันเนี่ย กล้าก็คือผีกระสือไงในภาคอิสานน่ะแต่ภาคใต้เรียกกล้า มีใครเคยเห็นดวงไฟแปลกๆมากๆหรือแถวนี้ กล้ามาเฉียดปากเปือวะเดี๋ยวหลงท่ามก็แล่ดิลุงบอก แล้วลุงก็บอกอ่ะเอาไปซักไหม ป้าก็เอาโยนใส่ตะกร้าลุงเหมือนเดิม แล้วก็เก็บเสื้อผ้าที่เหลือซักแล้วลุงก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็พายายไปส่งที่โรงเรียน แล้วพอกลับมาตอนเย็นพอกลับมาตอนเย็น ก็มีหลายคนลุงรับมานะลุงรับมาลุงยังไม่เลิกงานลุงเลิกงานห้าโมง แล้วก็มีชุมนุมกันอยู่หน้าหน้าบ้านพักก็เต็มเลยมีชุมนุมกันอยู่ แล้วก็พูดกันเรื่องไอ้กล้าเช็ดปากนี่แหละผีกระสือเช็ดปากกับผ้าเช็ดปากกับผ้าเช็ดตัวลุงนี่แหละ ทุกคนเลยทุกคนบอกก็หลังหลังบ้านพักมันจะเป็นทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตาเลยคนนั้นก็เคยเห็นดวงไฟเท่าลูกเทนนิสได้สีมันเปลวมันเปลวไฟแก๊สอะ สีประมาณนี้เลยถ้าฝนตกก็จะลอยสูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำ แต่ในกรณีที่ว่าผีกระสือมาเช็ดปากผ้าที่ตากนี่ยังไม่เคยมี แต่ว่าทางภาคใต้ก็เคยมีนะก็เคยเห็นยายตอนแม่ตอนแม่เกิดน้องชายคนเล็ก ไอ้น้องสาวยายจำไม่ได้แต่น้องชายคนเล็กยายจำได้ เพราะว่า ยายนี่เกิดกับแม่เฒ่าของยายคือแม่เฒ่าของยายเป็นหมอตำแยไง แล้วแล้วตอนที่แม่เจ็บท้องจะจะเกิดอ่ะ อ่ายายก็ให้ลุงเพราะยายไม่มีพ่อใช่ไหมแม่กับพ่อเลิกกันตั้งแต่ น้องยังไม่เกิดน้องชายยังไม่เกิดไง ให้ลุงเอาไปเอาพวกพวกต้นไม้มีหนามอ่ะแต่จำได้มันมีหลายต้นนั่นแหละ ต้นตะโขลบอะไรต้นพุทราอ่ะ ก็ไปเอามาสุมไว้ตรงที่แม่นอนอะใต้ถุนตรงที่แม่นอนอะแล้วก็ตรงไหนที่มีร่องมีอะไรก็เขาจะปิดหมดเลยที่ไหนไม่มีช่องอ่ะเขาจะก็จะปิด ประมาณนี้เขาบอกว่าไม่ให้ไม่ให้กะไม่ให้กล้ามันขึ้นมาหรือผีกระสืออะไรไม่ให้มันขึ้นมามากินสะดือเด็ก แล้วก็มากินรกอะไรประมาณเนี้ย ก็เคยเห็นนะ แต่ว่าดวงไฟนี่ยายไม่เคยเห็น ดวงไฟยายไม่เคยเห็น ก็มาเห็นที่ว่าป้าตากผ้าไว้นี่แหละ แล้วก็มีรอยเช็ดปาก แล้วเขาบอกว่า ถ้าเห็นอีกทีก็ในในในเมียเมียพวกตำรวจนั่นแหละ ถ้าเห็นอีกที เดี๋ยวจะให้ผัวยิงมั่ง เดี๋ยวจะไล่ตามไปมั่งว่าอยู่ตรงไหนอะไรบ้านใครอะไร แล้วถ้าเจอก็ให้เอาซุมไก่ครอบเลยแล้วแต่ความเชื่อนะ เขาก็พูดกันไปประมาณเนี้ย ก็ภาคใต้ก็มีผีกระสือ แต่เขาไม่ได้เรียกผีกระสือ เขาเรียกกล้า แล้วยายนี่ไม่ได้เห็นตัวกระสือ แต่ไม่ไม่เห็นดวงไฟ แต่ว่ามีรอยเขาเรียกกระสือเช็ดปากนะ ผ้าเช็ดตัวของลุง แต่ว่าพอพอว่ามันมันมีเรื่องของมาเช็ดปากกับผ้าเช็ด อ่ากับผ้าเช็ดตัวของลุง มันก็จะมีเรื่องเล่าแถวนั้นกันว่า มีเขาเคยเห็นดวงไฟ เวลาฝนตก มันจะลอยสูงสูงต่ำต่ำ สักเท่าฝ่ามือได้ มันลอยสีเหมือนไฟแก๊สเดี๋ยวแดงเดี๋ยวส้มอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ถ้าคนเดินเข้าไปใกล้ก็จะลอยหายเข้าไปในพุ่มไม้ แล้วก็ไม่มีใครตั้งใจจะตามไง เพราะว่ามันไม่มีเรื่อง เรื่องร้ายแรงมากมายถึงกับมีคนตายเด็กตายผู้หญิงคลอดตายอะไรประมาณนี้ แต่ภาคใต้ผีแม่ม่ายไม่มีเนอะ ภาคใต้จะไม่มีผู้ชายทาเล็บ จะไม่มีผู้ชายทาปากแล้วก็ไหลตาย ไม่มี และยายมาเล่าให้ฟังว่าผีกระสืออ่ะ มันไม่ได้มีในตำนานนะ ใช่มันมีเรื่องเล่า แต่จากประสบการณ์ของยายมันก็มีมีการมีรอยเช็ดปากจากผ้าเช็ดตัวลุง แล้วก็มีเรื่องเล่ากันว่ามีดวงไฟเหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยเห็นเขาไล่กัน ไม่เคยเห็นมันมีภัยอันตรายอะไรมาใกล้ตัว เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นเรื่องเล่าว่าภาคใต้ก็มีผีกระสือนะ มีผีกระสือเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่มีวิชาอาคมเนี่ยก็มีทั่วไป ก็มีทั่วไป ที่ได้เห็น หรือไม่ก็เป็นการสืบทอดพวกที่เลี้ยงผีเลี้ยงเปรตประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ายายจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีก มาฟังกันใหม่เน้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดหัวแม่โป้งนะลูก บ๊ายบาย